เปิดแผนฟื้นฟูกิจการของสินมั่นคง รายละเอียดเป็นยังไง มีอะไรที่ทุกคนต้องรู้บ้าง วันนี้ผมมาเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้กลับมาพบกับผมเติ้ลครับแล้วก็ Priceza Money ครับเว็บเปรียบเทียบประกันรถยนต์ครับที่จะทำให้ประกันรถยนต์เป็นเรื่องง่ายสำหรับทุกคนครับใครที่เข้ามาแล้วครับยังไม่ได้กด subscribe กดไลค์หรือว่ากดกระดิ่งนะครับผมก็ฝากกดนะครับเพื่อที่ทุกคนเนี่ยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในอนาคตนะครับแล้วก็ที่สำคัญเป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่ทำคลิปครับล่าสุดครับกรมบังคับคดีที่เขาดูแลเคสฟื้นฟูกิจการของสินมั่นคงประกันภัยเนี่ยก็มีการทยอยส่งอีเมลรายละเอียดนะครับให้กับเจ้าหนี้นะครับหรือว่าคนที่ทำประกันโควิดแล้วเนาะใครที่ยังไม่ได้รับนะครับก็อาจจะต้องรอนิดนึงนะเพราะเขาบอกว่าภายในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับเขาน่าจะทยอยส่งให้ได้ครบทุกคนนะครับเนื่องจากว่าเจ้าหนี้เนี่ยค่อนข้างมีจำนวนมากเลยก็คงใช้เวลานิดนึงนะแต่ผมก็บอกเผื่อไว้เลยแล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมเนี่ยแล้วใครยังไม่ได้รับอีเมลนะครับก็แนะนำให้ติดต่อสอบถามไปได้สองที่นะครับที่แรกก็คือกรมบังคับคดีนะครับสายด่วน หนึ่ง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  ต่อ เจ็ดเก้า นะครับหรือติดต่อไปที่สินมั่นคงประกันภัยก็ได้นะครับเบอร์โทร ศูนย์ สอง สาม เจ็ด แปด เจ็ด สาม ศูนย์ ศูนย์ นะครับเผื่อว่ามีข้อสงสัยเพิ่มเติมหรือว่ายังไม่ได้รับอีเมลก็สามารถติดต่อไปได้เลยนะครับเป็นหน่วยงานที่เขาดูแลเกี่ยวกับโควิดเลยเบอร์ที่ผมให้ไปเนี่ยนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูสรุปนะครับรายละเอียดแผนฟื้นฟูกิจการของสินมั่นคงที่ทุกคนได้รับกันนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปดูรายละเอียดกันนะครับก็ต้องบอกเลยว่ารายละเอียดแผนเนี่ยนะครับทุกคนต้องเลิกหวังเลยว่าจะได้เงินสด หนึ่งแสน บาทเต็มๆคืนจากสินมั่นคงไม่ได้แน่นอนนะครับผมดูรายละเอียดแผนมาให้คร่าวๆแล้วนะซึ่งสรุปแผนฟื้นฟูกิจการที่เกี่ยวกับเจ้าหนี้โควิดเนี่ยนะครับมีรายละเอียดตามนี้ครับสินมั่นคงประกันภัยครับขอจ่ายหนี้ประกันโควิดครับเป็นเงินบางส่วนและหุ้นอีกบางส่วนครับโดยเงินที่จะจ่ายบางส่วนครับคือเงิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับจากยอดหนี้ที่เหลือของเรานั่นเองครับสมมุตินะครับว่าใครยังไม่ได้ หนึ่งแสน บาทเต็มๆเลยเนี่ยนะครับก็จะได้เงินคืนแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับคือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะหรือถ้าบางคนนะครับที่เคยได้เงินไปแล้วเนาะอาจจะได้เงินจำนวน สามหมื่น บาทก่อนหน้านั้นแล้วเนี่ยนะครับก็จะได้สัดส่วน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จาก เจ็ดหมื่น แทนก็จะได้ต่ำลงมาจาก หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับซึ่งอันนี้เป็นส่วนแรกนะครับที่เขาจะจ่ายเงินให้เราแค่บางส่วนเท่านั้นอีก แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือสินมั่นคงจะจ่ายให้ทุกคนเป็นหุ้นครับโดยจะจ่ายหุ้นที่เรียกว่าหุ้นบุริมสิทธิ์ให้ทุกคนครับซึ่งหุ้นตัวนี้นะครับสามารถขายต่อได้ด้วยนะครับแต่ว่าความเห็นของผมเองนะครับคิดว่าขายต่อไม่คุ้มเท่าไหร่เพราะอัตราส่วนหุ้นที่สินมั่นคงเขาจะให้เราเนี่ยนะครับก็คือ หนึ่งพัน บาทต่อ หนึ่ง หุ้นนะฮะสมมุติยอดหนี้เต็มๆคือ หนึ่งแสน บาทนะครับจะทำให้เราได้หุ้นเนี่ยอยู่แค่หนึ่งร้อยหุ้นเท่านั้นนะครับซึ่งถ้าเราเอาหุ้นนี้ครับไปเปรียบเทียบมูลค่ากับหุ้นของสินมั่นคงล่าสุดนะครับเมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคม สองห้าหกหก ที่ผ่านมานะครับมูลค่าต่อ หนึ่ง หุ้นล่าสุดของสินมั่นคงนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดศูนย์ บาทเท่านั้นเองนะครับไม่ถึง หนึ่ง บาทด้วยนะหรือถ้าย้อนกลับไปนะครับตั้งแต่ปี สองห้าหกสอง ที่ผ่านมามูลค่าต่อหุ้นเฉลี่ยของสินมั่นคงเนี่ยนะครับราคาอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ บาทถึง สี่สิบ บาทเท่านั้นเองนะครับผมก็เลยให้ความเห็นว่าถ้าเอาไปขายต่อเนี่ยน่าจะไม่คุ้มนะครับเพราะว่ามูลค่าหุ้นที่เราได้มากับมูลค่าจริงเนี่ยค่อนข้างจะแตกต่างกันค่อนข้างเยอะเลยนะครับแต่นอกจากการเอาไปขายต่อแล้วนะครับจริงๆมันก็จะมีข้ออื่นที่เราอาจจะได้ประโยชน์จากหุ้นตัวนี้ข้อแรกก็คือเราอาจจะได้รับเงินปันผลจากหุ้นบุริมสิทธิ์ตัวนี้นะครับถ้าเกิดว่าสินมั่นคงประกันภัยมีกำไรในอนาคตเงินปันผลก็คือเงินที่จ่ายให้ผู้ถือหุ้นน่ะทุกปีทุกปีอะไรเงี้ยจะจ่ายเป็นปีจะจ่ายเป็นอะไรกันนี้ก็แล้วแต่บริษัทนะครับอันนี้ก็เราอาจจะได้เงินปันผลตรงนี้มาในทุกๆปีส่วนอีกข้อหนึ่งนะครับเราอาจจะได้รับเงินเต็มจำนวนเลยครับ หนึ่งแสน บาทนะครับถ้าเกิดสินมั่นคงครับสามารถฟ้องร้องชนะคปภ.นะครับในกรณีที่ว่าคปภ.เนี่ยไม่ให้สินมั่นคงยกเลิกประกันโควิดเมื่อช่วงสองปีที่ผ่านมานะครับก็เลยทำให้สินมั่นคงเนี่ยเสียหายเสียหายมาจนถึงทุกวันนี้มูลค่าที่เขาฟ้องคปภ.เนี่ยสูงถึง สี่หมื่นสามพัน ล้านบาทเลยนะครับซึ่งถ้าเขาฟ้องชนะเนี่ยเขาก็จะได้เงินตรงนี้มาเนาะพอได้เงินตรงนี้มาเขาก็สบายแล้วเขาก็เอามาคืนให้กับทุกคนได้เลยซึ่งอันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของผู้ที่ถือหุ้นบุริมสิทธิ์ตัวนี้นั่นเองนะครับโดยระยะเวลาครับที่เราจะได้เงินบางส่วน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และหุ้นบุริมสิทธิ์ไอ้ตัวเนี้ยนะครับเราจะได้รับครับภายใน สี่สิบห้า วันและภายใน หกสิบ วันหลังจากที่สินมั่นคงประกันภัยได้รับเงินลงทุนจากผู้ลงทุนนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าตอนนี้ยังไม่มีประกาศอะไรออกมานะว่ามีผู้ลงทุนใหม่ในสินมั่นคงแล้วหรือยังเงื่อนไขเขาบอกว่าจะได้เงินหรือว่าจะได้หุ้นเนี่ยก็ต่อเมื่อมีผู้มาลงทุนซึ่งผมคิดว่านะครับตอนนี้ผู้ลงทุนก็ยังไม่กล้าที่จะประกาศออกมาหรอกถ้าเกิดว่าแผนฟื้นฟูกิจการนี้ผ่านมติของเจ้าหนี้ผ่านศาลไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยผมก็คิดว่าผู้ลงทุนน่าจะเปิดตัวเข้ามาได้นะครับซึ่งเมื่อทุกคนนะครับเข้าใจรายละเอียดที่ผมอธิบายเมื่อกี้หมดแล้วนะขั้นตอนต่อไปก็คือขั้นตอนการลงมติครับว่ายอมรับแผนนี้ไหมหรือไม่ยอมรับแผนนี้ครับซึ่งการลงมติครับจะลงมติได้สองแบบครับผมแบบแรกครับก็คือการลงมติล่วงหน้านะครับลงมติล่วงหน้าก็คือว่าลงมติวันนี้แล้วก็ส่งมติของเราเนี่ย ไปที่กรมบังคับคดีก่อนได้เลยนะครับการลงมติล่วงหน้าครับก็จะเป็นการลงมตินะครับผ่านแบบฟอร์มคำขอลงมติล่วงหน้านะครับเดี๋ยวผมใส่ลิงก์ดาวน์โหลดไว้ใน description ให้ทุกคนก็โหลดออกมานะครับกรอกฟอร์มให้เรียบร้อยและเอาไปส่งไปรษณีย์พร้อมกับสำเนาบัตรประชาชนของทุกคนนะครับเดี๋ยวที่อยู่ที่ส่งไปรษณีย์เนี่ยจะแนบไว้ให้ใน description เหมือนเดิมนะครับหรืออีกกรณีหนึ่งนะครับถ้าเกิดทุกคนขี้เกียจไปส่งไปรษณีย์นะครับมีสาขาของสินมั่นคงประกันภัยใกล้บ้านทุกคนก็สามารถเข้าไปฝากสาขาของสินมั่นคงเนี่ยส่งให้ก็ได้เช่นกันนี่คือขั้นตอนของการลงมติล่วงหน้านะครับซึ่งการลงมติล่วงหน้าตัวนี้นะครับใครที่ลงมติล่วงหน้าจะต้องส่งจดหมายนะครับให้ถึงกรมบังคับคดีก่อนวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองห้าหกหก นี้นะครับก็ส่งกันแต่เนิ่นๆดีกว่าเนาะเผื่อมันไม่ทันนะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากที่จะลงมติล่วงหน้านะครับก็มีอีกวิธีหนึ่งครับก็คือการลงมติในวันประชุมเจ้าหนี้เลยนะครับในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ครับกันยายน สองห้าหกหก ที่จะถึงนี้นะครับโดยถ้าเกิดว่าใครต้องการที่จะเข้าประชุมเจ้าหนี้แล้วก็ไปลงมติในที่ประชุมเนี่ยนะครับจะต้องลงทะเบียนก่อนนะลงทะเบียนครับตามลิงก์ที่เขาส่งมาให้ในอีเมลของทุกคนเลยลงทะเบียนเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับก็รอวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนะครับเขาก็จะมีลิงก์ให้เข้าไปประชุมเจ้าหนี้ได้เลยนะครับประมาณนี้นะครับนี่คือวิธีการลงมติสองแบบถ้าเกิดว่าสินมั่นคงมีเจ้าหนี้นะครับที่ลงมติยอมรับเนี่ยไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเจ้าหนี้ทั้งหมดศาลก็อาจจะมีคำสั่งครับให้สินมั่นคงยกเลิกการฟื้นฟูกิจการเลยน่าจะส่งผลให้สินมั่นคงครับล้มละลายและโดนเพิกถอนใบอนุญาตประกอบธุรกิจประกันภัยเลยนะครับซึ่งถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนั้นแล้วหลังจากนั้นทุกคนจะต้องไปยื่นเอกสารกันอีกครั้งนะครับที่กองทุนประกันวินาศภัยหรือว่ากปวที่ทุกคนคุ้นเคยกันนั่นแหละนะครับเขาจะเป็นผู้รับช่วงต่อในการจ่ายหนี้ต่อจากสินมั่นคงนั่นเองนะครับโดยในเว็บสินมั่นคงครับเขาก็มีบทวิเคราะห์ไว้ด้วยนะในกรณีที่เจ้าหนี้เนี่ยอาจจะไม่ยอมรับแผนฟื้นฟูกิจการของสินมั่นคงนะครับสินมั่นคงเขามีรายละเอียดไว้ประมาณนี้ครับจากงบการเงินของกองทุนประกันวินาศภัยในปี สองห้าหกห้า เนี่ยครับกองทุนประกันวินาศภัยเนี่ยยังมีหนี้อยู่ในระบบเนี่ยประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน ล้านบาทครับในขณะที่เงินที่เหลืออยู่ในกองทุนประกันวินาศภัยตอนนี้นะครับเหลืออยู่ประมาณ ห้าพันหนึ่งร้อย ล้านบาทประมาณนี้และกองทุนประกันวินาศภัยเนี่ยมีรายได้ต่อปีเนี่ยอยู่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาทซึ่งถ้าเราคำนวณตามรายได้นี้นะครับจะต้องใช้เวลามากถึง สามสิบหก ปีนะครับในการที่จะเคลียร์หนี้ก้อน ห้าหมื่นห้าพัน ทั้งหมดที่เขามีอยู่เนี่ยออกไปได้นะครับโดยอันนี้ยังไม่ได้นับหนี้จากสินมั่นคงที่จะเพิ่มเข้าไปอีกนะครับซึ่งบทวิเคราะห์ของสินมั่นคงตัวนี้ครับเขาก็ประมาณเวลาครับว่าถ้าเกิดว่าสินมั่นคงล้มละลายต้องไปรอเงินจากกองทุนประกันวินาศภัยหรือว่ากปวเนี่ยจะต้องใช้เวลาถึง ห้าสิบหก ปี ในการได้เงินคืนนั่นเองนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นมุมมองของบทวิเคราะห์ของสินมั่นคงนะผมก็เอามาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับแต่สำหรับตัวผมเองนะครับผมก็คิดว่าน่าจะมีอีกวิธีหนึ่งเนาะในการที่กปวหรือว่ากองทุนประกันวินาศภัยเนี่ยอาจจะจ่ายหนี้นะได้เร็วกว่านั้นนะครับก็คือการกู้เงินมานั่นเองซึ่งอันนี้เป็นการคาดเดาเท่านั้นนะว่าจะกู้เงินได้มากได้น้อยนี้ไม่รู้เลย กู้เงินมาแล้วจ่ายเร็วมากขึ้นไหมอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันก็เป็นการคาดเดาเป็นการวิเคราะห์จากทางผมบ้างแล้วกันนะครับและนี่ก็คือสรุปเนื้อหาแผนฟื้นฟูกิจการของสินมั่นคงทั้งหมดครับใครมีคำถามเพิ่มเติมครับหรือว่ามีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าเกิดมีข้อสงสัยก็คอมเมนต์ไว้ได้เดี๋ยวผมจะไปหาคำตอบมาให้นะครับแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์แล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้กันด้วยนะครับทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเราในอนาคตเนาะ วันนี้ไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับ